I love you ไผบูสิเว้าใส่ ถ้าเด้ออ้ายแม่นผู้ใดละคู่ครองไผสิจำสิ
สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ บอกข่าว เกี่ยวกับการทำบุญ ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับแม่หน่อยพระเอกน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อแม่อุ๋งอิ๋งได้โพสต์ เชิญ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ ร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่ วันที่หนึ่ง มกรานะครับ วันขึ้นปีใหม่เลยนะครับเออ ฤกษ์งามยามดี ก็แสดงความดีใจไปกับน้องด้วย กับครอบครัว แม่หน่อยพระเอกด้วย นะครับ ฝันเป็นจริงนี่ฝันเป็นจริงนะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง อยากจะมีบ้านอยากจะมีรถนะครับเออ ก็เข้ามาอยู่วงสาวน้อย พักเดียวแหละก็ได้บ้านได้รถ สมความ สมประสงค์นะครับ ที่น้อง มาเป็นนักร้อง วงสาวน้อย นะครับเออก็เป็นหัวหอกเลยแหละตอนนี้นะครับเออ พูดง่ายๆเป็นตัวชูโรงนะครับเป็นตัวชูโรงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเออ ใครหาสาวน้อยก็อยากจะเห็นอุ๋งอิ๋งนะครับอยากจะเห็นอุ๋งอิ๋งอยากจะให้อุ๋งอิ๋งไปต้องมีอุ๋งอิ๋งนะครับ เออต้องมีอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ไม่ผิดหวัง อุ๋งอิ๋งก็ไม่ไปไหน นะครับอุ๋งอิ๋งก็ไม่ไปไหน ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับที่ให้การสนับสนุนกับน้องเขา นะครับเออให้การสนับสนุนกับน้องเขาตอนนี้ก็มีข่าวข่าวโอ้โห พวกอวตาร มาเสียมมาแซะช่องนู้นช่องนี้ ออกอาละวาด เต็มไปหมดนะครับเออออกอาละวาดเต็มไปหมด ไม่ว่าตัวจริงตัวปลอม นะครับ เออ อวตารเราก็ส่งเสริมสิครับเราจะมาแซะมาอะไรมาว่ากันทำไมนะครับเออ เราดู ให้มันเป็นความเพลิดเพลินนะครับช่วงนี้หาเงินหาทองมันลำบากยากเย็นนะครับ เออ เราได้ผ่อนคลายการได้ดูสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารัก นะครับเออ มันก็ มีความสุขนะครับ ข่าวบ้านการเมืองก็โอ้โหปวดหัวปวดหูหมดนะครับเออ คนดีๆก็ นึกว่าดีมันก็ไม่ดีอย่างที่เรานึกนะครับเออ ตอนนี้ก็โห ข่าวข่าวนะครับ หลอกลวงกันเยอะแยะไปหมดนะครับเออ อาละบาดยันเข้ามา <laughs> เข้ามาเป็น เอฟ ซี ของน้องเขาอะเอออาละบาดยันมาที่วงสาวน้อยเลย หลอกล่อคนนู้นคนนี้ มีให้เห็นมีให้ว่ากันอยู่ประจำนะครับเออ เราเข้ามาแสดงความยินดีส่งเสริมไม่ว่าใครเราก็เออแสดงความยินดีไม่ต้องไปเปรียบเทียบกัน นะครับ เอฟ ซี ในองค์กรนะไม่ว่า เอฟ ซี ของบุคคล ไหนก็แล้วแต่นะครับเออไม่ต้องเอาคนนู้นคนนี้มาเปรียบเทียบมาพูดมาว่ากัน นะครับเออ ไม่ต้องเอามาพูดมาว่ากัน นั่นแหละมันคือการส่งเสริม มันทำให้ เอฟ ซี คนโน้นคนนี้ก็มาถูกใจคนที่เรา รักและเอ็นดูคนที่เราส่งเสริมนะครับเออเราพูดดีๆไปเขาก็พูดดีตอบเขาก็มา ให้การสนับสนุนกับเรากับคนที่เราชื่นชอบนะครับเออ ก็ดูน้องเนี่ยเห็นไหม ไม่มีปากมีเสียงไม่มีอะไร เอฟ ซี เขาก็ ให้การสนับสนุนรักใคร่และเอ็นดูนะครับเออแล้วเขาก็ไม่ไปแซะไปอะไรใคร นอกจากคนอื่นเขามาแซะนะครับเออคนอื่นเขามาแซะมาว่าเดี๋ยวนี้อาราบาดโอ้โหหลายช่องเลย ต้องผู้หลักผู้ใหญ่ต้องออกมาปรามกันนะตอนนี้นะครับเออต้องออกมาปรามเลย นะครับเออ แล้วเอาแต่สิ่งดีๆนี่ทอดกฐินไปนี่โอ้โห เห็นไหม เอฟ ซี ทุกคนให้การร่วมกันทำบุญ นะแบบนี้เราสนับสนุนนะครับเออเราจะไปเอามาว่า ไปคัดไปแซะมาตั้งต้นตั้งกระทู้ แล้วคนนู้นคนนี้มาต่อเขาเรียกว่าต่อความยาวสาวความยืด นะครับรู้จริงมั่งไม่จริงมั่งนะครับเออ ก็พูดกันไปเรื่อยทำให้เขาเสียหายอย่างนี้อย่าไปทำนะครับเออแล้วดูสิเนี่ยเห็นไหม กฐินพระป่าอะไรเขาก็ทำถึงไม่มีช่วงกฐินพระป่าเขาก็ทำบุญกันอยู่เรื่อยๆ นะครับเออ แล้วน้องก็ตั้งหน้าตั้งตา นะครับแสดงความสามารถที่ได้เล่าได้เรียนมาร้องรำทำเพลงฝึกร้องฝึกรำนะครับแล้วก็เพลงออกมาคนอื่นก็เอาไป cover หรือไปอะไร นะครับ เอฟ ซี น้องเขาก็เข้าไปติดตามเข้าไปสนับสนุนกันทุกคนนะครับเออไปให้กำลังใจ นะครับเออ แล้วก็ เข้าไปแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรก็ไปสนับสนุน แต่ เอฟ ซี ของน้องบางคนแล้วก็เอามาต่อ มาเปรียบเทียบมาอะไรกันอีกมันทำให้ อีลุงตุงนางกันไป นะครับเออ มั่วไปหมด อยู่ในองค์กรเดียวกันเราก็ส่งเสริมกันทุกคนนะครับส่งเสริมกันทุกคน เออเดี๋ยวก็นี่แหละทำบุญอีกแล้วขึ้นบ้านใหม่ นะครับขึ้นบ้านใหม่ เลิกงามยามดีช่วงปีใหม่เลยโอ้โหนะครับเออช่วงปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆก็เข้ามา ในชีวิตนะครับก็ แม่หน่อยเขาพอเอกเขาก็ ชวนเชิญเชิญชวนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มาร่วมกันทำบุญนะครับมาร่วมกันทำบุญ ขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเขาก็มี รถแห่หน่วยสองนะครับเออมาให้ความสนุกสนานบันเทิงกัน นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับเออ เอฟ ซี ใกล้ไกล นะครับฝากไว้ด้วย ใครจะไปทำบุญทำทานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็เชิญเลยนะครับเออเชิญเลยวันนี้ก็คุยกันนิดๆหน่อยๆเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ